สติปัญญาเมื่อได้ก้าวถึงขั้นนี้ด้วยการอบรมตัวเองไม่หยุดไม่ถอยแล้วก็เชื่อมโยงเข้าไปมหาถึงมหาสติมหาปัญญา มหาสติมหาปัญญานั้นซึมซาบ ไปหมดเลย ไม่ได้มีคลื่นเหมือนสติปัญญาอัตโนมัติแต่เป็นสติปัญญาที่ซึมซาบกระจายไปหมดกิเลสอยู่ที่ไหนเผาไหม้ไปเรื่อยๆ จนวาระสุดท้ายกิเลสที่มีอยู่ในหัวใจตั้งแต่ส่วนหยาบส่วนกลางถึงขั้นละเอียดถูกสติปัญญาประเภทต่างๆจนกระทั่งถึงมหาสติมหาปัญญาเผาไหม้แหลกละเอียดหมด เมื่อสติปัญญาเผาไหม้กิเลสทุกประเภทได้แหลกละเอียดไม่มีสิ่งใดเหลือแล้วคำว่านิพพานังปรมังสุขขัง นิพพานเป็นสุขอย่างเยี่ยมอย่างยอดยิ่งนั่นก็ปรากฏขึ้นที่ใจของผู้บำเพ็ญนั่นแหละ จะไปหาที่ไหน นั่นแหละท่านว่าใจหมดแล้ว เรื่องงานการรบรากับกิเลสเรียกว่างานของพระงานของผู้บำเพ็ญ